วันนี้มาเที่ยวด้วยชุดนอนเลย เมื่อวานนี้มาแล้ว แล้วก็เดินกลับมาทางนี้ใช่ไหม วันนี้มาซ้ำ เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วอ่ะ มีเมื่อวานกับวันนี้ที่มีแดด แล้วก็ต่อไปมันจะไม่มีแดด ก็เลยรีบออกมาเดินเล่นก่อน
แบบกระทันหัน
แล้วก็วันเสาร์อีกวันหนึ่งที่มีแดด แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นฝนตลอดเลย ตามพยากรณ์อากาศอะนะ ก็เลยเออ มาเดินเล่นก่อน เอาแดดก่อน
กระทันหันมากต้องเอาชุดนอนที่เตรียมจะซักเอามาใส่แทน
<laughs> ไม่ต้องบอกหมดก็ได้ <laughs> บางทีก็เอาใส่นอนเสร็จปุ๊บเอาใส่เที่ยวไปด้วยเลย <laughs> ขี้เกียจซัก ซักแล้วแห้งยาก กว่าจะแห้งนะ โอ้โห หลายวันมากอะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ก่อสร้าง ที่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ วันนี้เราก็จะเดินข้ามไปฝั่งนั้นเพื่อที่จะดูทะเลสาบ อันนี้ไม่รู้เขาขายอะไรเนอะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันเป็นร้านแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ข้างขวาก็เป็นนก เหมือนขายนกเนาะ หรือเปล่า เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นรูปนกเหมือนกัน
ถ้าขายนกแต่ว่ามันกรงมันไกลเกินที่จะหยิบได้นะ
เอาแล้วทำไมร้านค้าเขาเป็นนกหมดเลยอ่ะ ตกแต่งเป็นนกหมดเลยอ่ะ
อ่ะก็ก็คาเฟ่นกไง
คาเฟ่นก อ๋อ คาเฟ่นกเหรอ เออเนาะ
อ่ะไม่งั้นจะจับยังไงอ่ะต้องเอาอะไรไปคว้าคอมา
แต่นกมันก็ไม่ได้ใส่กรงนะ มันก็ไม่บินหนีนะ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ล็อกขาอะไรก็ก็เหมือนทำบ้านให้มันมากกว่า
เหรอ เออ คาเฟ่นกนี่ ไอเดียเจ๋ง ตรงนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้ามือสอง มือสองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เดาเอาเองว่าน่าจะเป็นมือสอง ถ้ากลิ่นมือหนึ่งอ่ะมันจะเป็นกลิ่นมือหนึ่งอ่ะ อันนี้คือกลิ่นมือสองไง เราตัดสินด้วยกลิ่น <laughs> เหมือนหมาเลยนะ <laughs> ตอนแรกนะตรงนี้นะ นึกว่าเป็นแบบพวกราชวัง ราชวังหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นซากอะไรเงี้ย เอาไม่ใช่ <laughs> เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างไม่เสร็จ เดินมาตั้งแต่ตรงนั้น เดินมาเรื่อยๆ ชมวิวมาถึงสะพานนี้เมื่อวานที่มาเราก็กลับมาที่เดิม เดี๋ยววันนี้จะเดินไปให้ไกลขึ้น ตรงนั้นเป็นซากปราสาทโลซาฟา แล้วก็เนินนั้นเป็นเนินที่เราขึ้นไปเมื่อวานนี้ วันนี้เราจะขึ้นสะพานไปชมทะเลสาบ ไม่รู้จะมีที่ให้ชมหรือเปล่านะ แค่จินตนาการเองอะเฉยๆ วันนี้นะ ไอ้น้ำแข็งบนภูเขาอ่ะ มันหายไปแล้วแหละ แสดงว่าอากาศมันเริ่มอุ่นแล้ว
นี่คือหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่
มันก็คงจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอะเนอะ มันอุ่นเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็ลงแน่ๆเลยตอนปลายปีอะนะ แต่วันนี้แบบแดดดีมากเลยอะ
เอ๊ะเขาบอกเดือนไหนหนาวสุดมกราแน่ๆ
ก็น่าจะมกราแหละ
แล้วธันวาล่ะ
ธันวาก็หนาวแต่ปลายปลายธันวาไง แต่มกราเนี่ยหนาวชัวร์ เดี๋ยวก็รู้ ปึ๊บ ดูวิวก่อน ปักป้ายสีๆไว้อย่างกับเป็นที่ท่องเที่ยว เดินมาจากตรงนั้น มาดูวิวตรงนี้ สวยใช้ได้เลยนะ นี่เราเดินมาข้ามสะพานนี้มา อันนี้ปราสาทโลซาฟา แล้วก็ข้ามมา โอ้เรือลำนั้นยังหาปลาอยู่ อุ้ยตรงนี้มีคนตกปลาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ยอมเอาแหมาจับเลย
เขาตกเล่นมั้ง ตรงนี้มีคนตกปลาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้ ตรงนั้นเป็นโบสถ์ เขาต้องให้เราเข้าแน่ๆ มีถ้ำด้วยแฮะ ไปดูถ้ำสิ ถ้ำแบบแมนเมดใช่ไหม ทำไมที่นี่เขาชอบขุดถ้ำเนอะ ว่าไหม เอาถ้ำไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ถ้ำโบราณไหม หรือถ้ำโบราณ มาทางนี้ทางนี้ นี่
อ่ะไหนว่าจะไปดูแค่
ไม่หมายถึงขึ้นไปข้างบนก่อนไง โอ้ โบสถ์นี้สวยเนอะ อย่างกับวัดเลยอ่ะ
บวชเป็นตะวัน
ไม่ใช่คือปกติเราจะเห็นโบสถ์ที่แบบเป็นแค่ตัวโบสถ์ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคือมันมีพื้นที่เยอะไง เหมือนวัดบ้านเราอ่ะอะไรเนี่ยเห็นป่ะ มีพื้นที่ตรงนั้นด้วยอ่ะ เหมือนให้เดินปฏิบัติธรรม
คงไม่มีเด็กวัดมากกว่า
อ่าเออ ไม่มีพระลูกวัด เฮ้ยทำไมโดนทิ้งร้างเนี่ย นี่โบสถ์ใช้งานหรือเปล่าเนี่ย เข้าได้ไหม ทำไมถูกทิ้งร้างเนี่ย เฮ้ยโบสถ์ร้างเปล่าอ่ะ เนี่ยดูดิ ล็อกกุญแจหมดเลยอ่ะ ใครเคยเห็นโบสถ์แบบนี้บ้าง ปกติเคยเห็นแต่โบสถ์ที่มีแต่ตัวโบสถ์ ไม่เคยเห็นแบบที่มีพื้นที่เยอะขนาดนี้ อ๋อมีแมวแสดงว่ามีคน
เนี่ยตรงนี้ดูเรียบร้อย
เมื่อกี้ขึ้นไปโบสถ์อันนี้แล้วก็เดินลงมาทางนี้ แล้วก็เดินมาตามทางถนน ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ก็ดีเหมือนกันเนอะ เขาทำทางให้เดินแบบใหญ่กว้างมาก แต่ยังชมได้ไม่เต็มปากเพราะว่ายังเดินไม่ถึง
มีทางเดินแต่เหมือนไม่ค่อยได้โปรโมทนะเหมือนแบบแค่
ไม่มีคนเดินด้วย
ทางรถวิ่งเฉยๆ
แสดงว่าตอนหน้าร้อนอาจจะมีทัวร์เรือแบบนี้เนอะ
อ๋อ ไม่มีเว็บมีแต่อีเมล
แต่ตอนนี้มันหน้าหนาวคงไม่มีใครมาหรอก นักท่องเที่ยวไปไหนหมดไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขามีเรือตอนหน้าร้อนหรือเปล่านะ แต่อันนี้คือเหมือนจอดแบบสนิทมาก
อืมทำไมข้างในเหมือนดูโทรม
หรือว่าไม่ได้วิ่งมาเป็นปีแล้ว มันมี Facebook อยู่นะ เดี๋ยวไปให้ดูนะ ตรงนี้มันเหมือนมันเป็นปากแม่น้ำนะ แล้วออกไปข้างนอกมันจะเป็นแบบทะเลสาบใหญ่มาก เอ๊ะ เป็นทะเลสาบหรือทะเลไม่รู้นะ
ทะเลสาบแต่มีทางออกทะเลแคบๆอยู่
อืม ก็เรียกว่าทะเลสาบอันเนี้ย นี่ไง คาจิติ สคูตาลิ ขีดวาเวเนเซีย ค้นเอาเองแล้วกัน เอ้ย ทำไมเขตเมื่อกี้นี้ที่เราเดินนะ อย่างกับเขตแบบพวกคนรวยเลยนะ เดินมาแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเอง กลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมไปซะงั้น ดูดิ ฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งดูดีมากเลย ฝั่งนี้ฝั่งแบบแหล่งเสื่อมโทรมเลยอ่ะ ไม่กล้าถือกล้องนานเลยอ่ะ ลูกอมเม็ดที่เท่าไหร่
อืม อีกสองเม็ดก็เอ้ยสามเม็ดก็หมดแล้ว
อันนี้มันเป็นที่แคมปิ้งหรือไงนะ ไม่มีทางเดินเลย <laughs> เดินหลบรถ รีสอร์ทเหรอ บูนาพาร์ค เดินมาจากตรงนั้นเจอบูนาพาร์คโฮเทลรีสอร์ท แล้วก็ตรงนี้เป็นภูเขาที่ไม่มีทางขึ้น แล้วก็จะเดินไปข้ามสะพานตรงนี้ หวังว่าจะมีทางให้เดินนะ ก็น่าจะมีเนอะเนี่ยมันเป็นทางเดินเนี้ย เออนี่ไง มีทางเดินจริงด้วย โอ้กว้างด้วย นี่ปราสาทโลซาฟา หนาว มันหนาว มีคนเดินบ้างไหมเนี่ย ทำไมสร้างความหวาดเสียวไว้ตลอดเลยวะ แต่วิวสวยนะเนี่ย หยุดถ่ายรูปแป๊บได้ป่ะ เป็ดเต็มเลย อาหารเยอะเลยสิตรงเนี้ย <laughs> ต่อแถวต่อแถวข้ามฝั่ง
รู้แล้วเกาะนี้ชื่ออะไร
เกาะอะไร
ดักไอแลนด์
ดักไอแลนด์ <laughs> เฮ้ยมันมันตามกันไปไอตัวนั้นเป็นตัว
เพราะว่าเป็นเกาะสร้างให้เป็ดมาอยู่
เป็นตัวหัวหน้าเห็นป่ะเฮ้ยตามมาตามมา
ตัวเล็กสุดเลย
ลูกทัวร์ไง อันนั้นเป็นลูกทัวร์ <laughs> เฮ้ยน่ารักดีเนอะ
ครับมีผมไม่ไม่
นี่เดินมาถึงตรงโบสถ์ที่เรามารอรถเมล์วันนั้นแล้วมันไม่มา เราก็ไม่เคยไว้วางใจรถเมล์อีกเลย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
เออมาที่นี่ยังไม่ได้เคยขึ้นรถเมล์เลยอ่ะ
เออ
เหมือนดูเลสขึ้นทุกวัน
เมื่อกี้ลืมขอบคุณปั๊มเลยอ่ะ มีห้องน้ำให้เข้าด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยเขาจับปลามาขายเหรอ ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ อ๋อนี่เอารถเมล์ใช่ปะ รถเมล์ที่มีชาติละคัน กลับมายืนจุดเดิม คือตรงสะพานลอยนี้
อืม
ตอนขามามาทางนี้ แล้วก็เดินมาตามทางตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นสะพานตรงนี้ แล้วก็เดินไปทางนู้น อ้อมไปเจอท่าเรือ แล้วก็อ้อขึ้นขึ้นโบสถ์ตรงนี้ก่อน แล้วก็อ้อมไปเจอท่าเรือ แล้วก็เดินกลับมา เดินกลับมาฝั่งนู้นไปข้ามสะพานฝั่งนู้น แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม แล้วก็มายืนจุดเดิมแล้ว แล้วเดินไปตรงนั้นทำไมอ่ะ โอ้ยหวาดเสียวอ่ะ เราไปยืนตรงนั้นกันไหม
นั่น
เออ น่าสนใจนะ เฮ้ย เรือ เรือเหลืองนี่ตั้งแต่เรามานี่เขาก็วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้น แล้วก็กลับมาที่เดิมเนอะว่าไหม เออ น่าสนใจ ไปดูทีว่าเขาทำอะไรกัน อุ๊ย <laughs> เดินชิดขวาไว้ลูก ชิดขวาไว้ <laughs> เดินบนต้นหญ้าก็ได้มั้ง
จากที่บอกหวาดเสียวอ่ะมันไม่เดินมาไกลถึงขนาด
อ่ะ ก็ตอนแรกๆเราก็ต้องหวาดเสียวไว้ก่อนไง แล้วพอเราเดินมาถึงได้ว่า โอ้ มันก็เดินได้นี่
พอพอบอกว่ามีคนอื่นยืนปุ๊บนี่กล้าขึ้นเลย
เออ เราก็ต้องดูคนอื่นก่อนว่าเขาเดินไปได้หรือเปล่า ฉี่ไปแล้วไง เลยกล้าละ <laughs> ตอนแรกรีบเดินกลับบ้าน <laughs> โห ใครมาทิ้งขยะอะไรตรงนี้ยังหนาเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปยืนอยู่ตรงนั้นก่อนไหม
ฮะ ไม่เอา <laughs> ไม่ได้บ้าถ่ายรูปขนาดนั้น เอาความปลอดภัยเป็นหลัก ขยะเยอะจังเลยเนอะ ตอนแรกนึกว่าเขามาเก็บขยะสิ ไม่ใช่นะ เหมือนเขามาหาปลามากกว่าเนอะ อยากไปขึ้นเรือแบบนั้นบ้างอะ เขาน่ามีเรือให้ขี่ให้นั่งนะ
มีนกแปลกๆนี่นี่นี่ดูดูขามันดิ
อุ้ย เออเออเออ อุ้ยเดี๋ยว มันจะคล้ายๆกับที่ตุรกีไหม ที่ เอ้ย ที่รัสเซียไหม
ใช่
พอถ่ายปุ๊บ เดี๋ยวมีคนมาเก็บตังค์งี้เปล่าวะ
เฮ้ย ขาเป็นปีกเลย
เนี่ยเดี๋ยวคนมาเก็บ มีคนมาเก็บตังค์ไหมจริงว่า
เออ เอออาจจะเก็บตังค์กัน
ขาแบบเนี้ยที่รัสเซียจำได้เลย
เออเออเออใช่
แล้วพอเราไปถ่ายปุ๊บใช่ป่ะ เขาก็เดินเข้ามาบอกปุ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล เสร็จปุ๊บแล้วก็แบบมานี่ มานี่อย่างเงี้ย เราก็ไม่สนใจ เราทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วเราก็วิ่งหนีไปเลย เพราะเราหน้าด้านไง
<laughs>
<laughs> ใครหน้าด้านกันแน่วะ ใช่ไหม
อ้าวก็ต้องแปะป้ายไว้สิถ้าถ่ายเก็บตังค์
ก็เขาแหละเป็นคนหลอกลวงเราก่อน
เออ
เราแค่ไม่หลงกลเขาเท่านั้นเองเราแค่ไปถ่าย
คุณไม่แปะป้ายไว้
นี่ตัว white choc ball แล้วก็อันนี้ แล้วก็ขนมปัง ได้มาสองถุง ทั้งหมด
สี่ร้อยสิบเล็กก็ประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบบาท
สิบ ร้อยสี่สิบบาท
ไปเยอะเลย
เค้กสองชิ้น ขนมปังห้าชิ้น อ้าว ขนมปังหกชิ้น แล้วก็ครัวซองชิ้นหนึ่ง โห เยอะนะเนี่ย นี่ อันเดิม โดเนอร์ double
สองร้อยสี่สิบเล็กเก้าสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบเอง เก้าสิบบาท